มื้อนี้ก็ได้เวลาลุกตี 5 อีกแล้วค่ะนี้ก็สิได้มาพบพ้อกันแต่ยามเช้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ช่วง
เพราะว่าสิรินี่ก็ออก 5 โมงบ่ได้เลยจ้า ช่วงนี้งานใหม่ๆก็เข้าหลายบักคัก บางมื้อเลิกงานมานี่ก็แทบสิล้มตัวลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดหลายๆนี่ก็เมื่อยเนาะจ้า แต่ว่าก็อดเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดหลายก็ได้เงินหลายคือว่าหั่นล่ะ มื้อนี้คุณสาของเฮาก็เลิกตี 5 อีกคือเก่า ก็ย้อนว่าฝั่งเพิ่นงานลดน้อยลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมื้อนี้ก็เป็นทรงจ่มว่าเป็นเมื่อยเป็นล้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าคือจั่งสิไข้นี่ล่ะ สิริก็เลยบอกให้เพิ่นไปอาบน้ำอาบท่า ให้สำบายเนื้อสำบายโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เตรียมโตกินข้าวกินยาพักผ่อน ในส่วนของกับข้าวของเฮาเช้านี้ก็บ่มีหยังหลายอีกคือเก่า มื้อนี้สิริก็สิเอาปลาดุกที่ทอดเหลือไว้ เอามาเฮ็ดเป็นผัดกะเพราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมื้อนี้สิริก็สิเฮ็ดไข่เจียวกุ้งนำค่ะ ไข่เจียวของเฮาก็สิเฮ็ดจักสองสามหน่วยพุ้นล่ะ สิริก็สิเผื่อไว้ห่อข้าวไปกินยามมื้อเที่ยงนำจ้า ห่อข้าวไปกินเองยามมื้อเที่ยงนี่ก็ประหยัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยามมื้อเช้าก็กินจากห้อง ฮอดยามมื้อเที่ยงก็บ่ต้องไปซื้อเขา ก็สิซ่อยให้เฮาลดรายจ่ายลงไปได้หลายบาทเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่เว้ามานี่ก็บ่ได้บอกว่าเจ้าของประหยัดเด้อค่ะ แค่สิริกำลังเปรียบเทียบว่าถ้าห่อข้าวไปกินเองกับซื้อเขากิน ก็สิเฮ็ดให้รายจ่ายของเฮาลดลงได้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าก็สิขึ้นอยู่กับเมนูที่เฮาเฮ็ดนำเด้อค่ะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเมนูที่ใช้เงินหลาย ก็สิเฮ็ดให้เปลืองเงินคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับสิริก็ต้องเลือกเมนูที่ประหยัดเนาะจ้า ก็สิกะว่าเอาที่เฮาอยู่ได้ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาบ่ลำบากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากเจียวไข่เรียบร้อยดีแล้ว บาดนี้สิริก็สิผัดปลาดุกกันต่อเลยจ้า ปลาดุกอันนี้ก็สิเป็นปลาดุกที่ทอดเหลือไว้ตั้งแต่มื้อนั้นหั้นล่ะจ้า ก็บอกแล้วว่าทอดหลายๆแบบนี้ก็เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างก็ประหยัดแก๊สนำค่ะ กินบ่เบิดนี่ก็แช่เย็นไว้ ยามสิเฮ็ดนี่ก็จั่งเอาออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วผัดกะเพราปลาดุกของเฮามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สิริก็สิเทลงจานไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็ตามภาพเลยค่ะ หรือถ้าว่าผู้ใดมักแนวใดก็ปรุงตามชอบได้เลยเด้อจ้า หลังจากกับข้าวกับน้ำของเฮาแล้วแล้ว สิริก็สิไปอาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของคุณสาก็คือจั่งเพิ่นสิเป็นไข้นี่ล่ะ สิริก็เลยบอกให้เพิ่นกินข้าวแล้วกินยาพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะจ้า เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝน ก็พากันดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สิริก็ต้องขอโตไปก่อนเด้อจ้า กินข้าวแล้วแล้วก็สิขอโตไปเฮ็ดงานกันซะก่อน